กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้น้องสาสาวลาวเหนือแดเด้อซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ น้องสาจะพาทุกคนไปชมคลิปวิดีโอ ซึ่งว่าแรงงานลาวนัดรวมตัวกันเพื่อบอกความในใจขอบคุณเมืองไทยนั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าแรงงานลาวนะคะที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทย พวกเขาได้นัดรวมตัวกัน เพื่อขอบคุณประเทศไทยที่ให้พวกเขาได้ทำมาหากิน และก็มีเวียกเฮ็ดงานทำที่ดีนั่นเองนะคะทุกท่านสามารถนำรายได้ส่งมาให้พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวได้อีกด้วยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของโบโซล่าเสียงแคนลาวนั่นเอง ที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามารีแอ๊คชั่นให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว พวกเราก็มาพูดคุยกันต่อที่คอมเมนต์ของชาวลาวและก็ชาวไทยนะคะทุกท่าน ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
มีเรื่องหนึ่งแน่น้องค้างคาใจนะอ้ายอยากถามนะ
ถามได้คันตอบได้ก็สิตอบเนาะคันว่า
ตอบบ่ได้ต้องตอบเด้
คันตอบบ่ได้ก็ต้องตอบ
บ่แม่นอ้าย
ตอบบ่ได้ก็ตอบกึกๆกะๆ
คืออ้ายก็เป็นแรงงานลาวเนาะอ้ายแจ๊บก็เป็นแรงงานลาวเฮาก็เป็นแรงงานลาว
อืม
ที่ว่ามีแรงงานประเทศหนึ่งออกมาขอสิทธิ์เรียกร้องกับเมืองไทยนี่10ข้อนะส่วนตัวอ้ายนี่อ้ายคิดเห็นจั่งใด
สำหรับอ้ายนะอ้ายก็เพราะว่าอ้ายนี่ก็เบิ่งหลายอย่างเนาะเฮาก็ฮู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วตั้งแต่ข้ามแม่น้ำโขงมา ว่าเฮามาอาศัยประเทศเพิ่น
โอ้
ถ้าเฮาบ่มีพาสปอร์ตหรือว่าใบอนุญาตทำงานก็เพิ่นก็จับเฮาโลดได้ เฮาบ่มีเลข13หลักในบัตรประชาชนเป็นของคนไทยเฮาก็ฮู้มาแต่ข้ามน้ำโขงมาแต่20กว่าปีอยู่แล้ว
บ่เฮามาเพื่อหยัง
ว่าเฮามาเพื่อหยังเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นให้เฮาส่ำใดเฮาเอาส่ำนั้นอ้ายคิดว่าแบบนั้น
เฮาควรรู้จักพอเนาะ
เพิ่นให้ที่พักอาศัยเพิ่นฮู้ว่าอันนี้คนลาวสงสารนะบ้านพี่เมืองน้องอ้ายก็ดีใจแล้วส่ำนี้บ่ต้องเรียกร้องขอหยังเลย
คือความแบบตื้นตันเนาะอ้ายเนาะ
แม่นนี่แหละ
ที่ว่าเฮาเห็นเฮาได้มาสัมผัสเฮาบ่เคยได้รับสิทธิ์นี้ว่าซั่นเถาะ
แม่น
เฮามาแล้วเฮาได้รับสิทธิ์นี้แหละมันแบบว่าคนบ่เคยอะนะเนาะจากความรู้สึกจากคน
ถ้าว่าอยากเรียกร้องเนาะเฮาบ่ต้องเรียกร้องกับประเทศไทย เพราะว่าเฮากับเป็นคนมาอาศัยซื่อถ้าเฮาอยากเรียกร้องนะเฮาต้องเรียกร้องอยู่ในบ้านของเฮาเอง
แม่นๆ
ถ้าเรียกร้อง ถ้ารัฐบาลบ้านเฮาเพิ่นให้สิทธิเหล่านั้นชีวิตเฮาก็ดีขึ้นเฮาบ่จำเป็นต้องมาใกล้พ่อใกล้แม่แบบนี้บ่จำเป็นต้องมา แต่อันนี้มันเรียกร้องผิดวิธีเนาะอันนี้คือบ้านเพิ่น
อ้ายอยากเอาจังซี่อ้ายอยากเตือนคนลาวเฮาบ่แบบว่าวิธีคิดนี่มันผิดหรือมันถูกอ้ายอยากมุมมองของอ้ายอ้ายอยากเว้าบ่
ก็สำหรับ แนวคิดนี่มันผิดเนาะแต่สำหรับคนลาวมีแนวคิดแนวนี้บ่ก็สิประมาณอยู่น้อยๆเนาะน้อยๆประมาณ 5% เนาะสำหรับคนที่ สมองยังบ่เปิดว่าง่ายๆซะที่ยังคิดแบบนี้หั้นนะถ้าสมองเปิดคืออ้ายนี่ก็อ้ายก็บ่ควรคิดแบบนี้คิดให้หยังมันบ่แม่นบ้านเฮา คิดไปก็คือ เฮ็ดให้
คือทำลายเจ้าของทางอ้อมนะ
แบบว่าเขาเบิ่งเฮาเนี่ยโอ้คือโง่แท้ไร้การศึกษาแท้คิดได้จังใดจังซี่นะเฮาก็บ่ควรคิด เฮาเลยบ่อยากคิดอีกบ่อยากขอร้องอีก ขอร้อง มันบ่ได้แล้วมันยังเป็นกระจกส่องให้เฮาว่าโอ้การศึกษานี่สำคัญที่สุด
มันสะท้อนเนาะ
คนโง่ๆแล้วสิคิดได้ส่ำนี้หั้นนะ
นี่ก็เป็นแบบว่าหนึ่งอันวิธีคิดของแรงงานลาวเนาะการแสดงออกเนาะ
แม่น
แล้วก็ไอ้แจ๊บเด้มีความคิดจังไดเจ้ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแหน่เจ้าก็
เอา
ส่วนอ้ายเนาะคิดว่าการเรียกร้องเหนือสิทธิ์
เอา
คือสิ่งที่เขาเรียกร้องนั้นเป็นสิทธิของพลเมืองไทย ถ้าเป็นคนแบบ ต่างชาติมัน เขาเป็นคนต่างด้าวเอาง่ายๆไหมเราต้องรู้สถานะตัวเองก่อนว่าเราเป็นอะไรเราเป็นต่างด้าวหรือว่าเราเป็นอะไร ถ้าเราเป็นต่างด้าวเราก็ต้องรู้สถานะ อะไรที่เขาให้เรามาแล้วเราควรภูมิใจก็รับเอาแต่ในนามบ่าวแจ๊บนี่บ่าวแจ๊บที่แบบบ่อยากเรียกร้องอยู่แล้วบอกตรงพวกบ่าวแจ๊บได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่เขาให้คือเฮาเข้ามาแต่แรกเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเฮาเข้ามาเฮ็ดหยังเฮาเข้ามาหาเงินเฮาเข้ามาอาศัยเพิ่นเฮามาขอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮาบ่ได้แบบว่ามาเพื่อที่จะไปเรียกร้องสิทธิ์อันบ่แม่นบ้านเฮาเด้แม่นบ่ ถ้าเจ้าอยากเรียกร้องสิทธิ์เจ้าต้องไปเรียกร้องที่ต้นทางที่คุณมาคุณอยากเรียกร้องก็ไปเรียกร้องตรงนั้น แต่นี่ประเทศไทยถ้าเขาให้อะไรเรามาเราก็รับไว้แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทุกวันนี้คือเราก็ได้ไหมสบายสบายตัวไหมเราสบายตัวอยู่แล้ว
ควรขอบคุณเนาะ
โอ้ขอบคุณ
สิ่งที่เขาให้มานะ
ขอบคุณอยู่แล้วบ่าวแจ๊บนี่ขอบคุณตลอดขอบคุณคนไทยขอบคุณ ประเทศไทยขอบคุณผืนแผ่นดินไทยที่เรามาอาศัยบ่าวแจ๊บใน20 กว่าปีได้ที่มาอยู่ประเทศไทย มีความสุขมีความภูมิใจที่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ สิ่งที่พี่น้องไทยเพิ่นมอบให้เฮาเนาะคือสิ่งที่บ่าวแจ๊บบ่เคยลืมบุญคุณเนาะ บ่าวแจ๊บมาตั้งแต่สมัยหลบหนีเข้าเมืองคิดเท่านั้นแหละ
โอ้อ้ายเคยลง
บ่าวแจ๊บ แม่น
มีเขาเมืองเลย
24 ปีสมัยนั้นยังบ่ได้เฮ็ดบัตรเนาะเฮ็ดบัตรบ่ทันได้เพราะฉะนั้นบ่าวแจ๊บถึงว่าตลอดการไผก็แล้วแต่ที่จะคิดเรียกร้องสิ่งเหล่านี้เหนือสิทธิ์ของตัวเอง
โอ้
สิทธิพื้นฐานเนี่ย คนต่างด้าวแรงงานต่างด้าวได้รับอยู่แล้ว เขาให้อยู่แล้วสิทธิประกันสุขภาพรักษาพยาบาลทุกสิ่งทุกอย่างเราเข้าถึงหมดเลย คนไทยมอบให้เราหมดเลย แต่เราจะไปเรียกร้องอย่างอื่น มันเหนือสิทธิ์ของเรา มันดูแล้วมัน พูดง่ายอันนี้น่าละอายนะจริงๆน่าละอายแล้ว
ในมุมมองของอ้ายแจ็คเนาะ
แมน
ก็อยากแนะนำคนลาวเราบ่ต้องไปคิดจั่งซั้นบ่หรือว่าจั่งใด
แน่นอนแหละคือคนลาวเฮานี่นะลึกๆบ่าวแจ๊บสิว่าตลอดคนลาวเฮาเชื่อมั่นในเรื่องการเรียกร้องอย่างพวกเนี้ยอาจจะบ่ค่อยมีแต่ถ้าหากมีบ่าวแจ๊บก็ขอเลยแหละพี่น้องคนลาวเฮาอย่าได้กระทำสิ่งเหล่านั้น เพราะว่ามันสิส่งผลเสียต่อภาพพจน์ของแรงงานเนาะ เฮาเป็นแรงงานเฮาก็ต้องฮู้สิทธิของตัวเองบัดถ้าเฮาเฮ็ดแบบนั้นปุ๊บให้เฮาอยู่ประเทศไทยยากขึ้น
แม่นแม่นอ้ายแม่น
ยากขึ้นหลายบอกเลย
คนเดียวถ้าคนเดียวอ่ะก็เอิ้นว่าปลาตัวเดียวเน่าทั้งคลอง
บาดเดียวเน่าทั้งของ
มันก็สิเสื่อมเสียกันไปเบิดนะ
แม่น ถ้าวันหนึ่งเพิ่นบ่ทนล่ะ
เพิ่นบ่เอาเนาะ
เพิ่น ผลักดันแรงงานออก
คือว่าเราเห็นช่วงนี้ก็คือแบบว่า เขาเจ้าสิปิดอิหยังกรมที่ต่อขึ้น
แม่น
CI นะเขาสิปิดเขาสิบ่ให้บริการ
คือ การขึ้นทะเบียนแรงงานเนี่ยเพิ่นปิดเหลือศูนย์เดียวเห็นบ่ของแรงงานน่ะ
ก็คือแบบ
มันเป็นผลพวงเนาะ
มันบีบทางอ้อมเด้
ผลกระทบ แม่นเพราะฉะนั้นเฮ็ดให้เจ้าใช้ชีวิตลำบากขึ้นเด้ชีวิตจะลำบาก
ก็คือ ก็สิเสี่ยงสิหลุดเด้เนาะไอ้
เอาอย่าเว้า
นั่นแหละ
ต้นเนาะ
แฮงอย่าเว้าแฮงได้กะเหลี่ยมเข้ามาหลายทางหลัง <laughs> หลายแท้ได้นี่
300,000ก็คือเฮาเว้านี่คือเฮาเตือนกันเนาะในฐานะแรงงานคือกันเฮาเป็นห่วงเป็นใยนะเพราะว่าอันนี้คือบ้านเพิ่นผมแม่นบ่คือบ้านเพิ่นบ่แม่นบ้านเฮาถ้าเฮาเตือนกันแล้วเฮาฟังกันเฮาฟังในเสียงของแรงงานนำกันเฮาบ่นับชาติไผชาติไผเนาะเฮานับเป็น พี่น้องแรงงานที่เฮามาอาศัยพื้นแผ่นดินไทยอยู่เพิ่นให้เวียกให้งานเฮาเฮ็ดเพิ่นแบ่งงานให้เฮาเฮ็ดเนาะ เพิ่นให้เฮาอยู่เพราะเพิ่นบ่เรียกร้องเฮาได้เข้ามานี่เฮาเข้ามาเองแม่นบ่
แม่นๆอ้ายแม่น
เฮาเข้ามาเองเบียดเสียดกันเข้ามาในบ้านเพิ่น
เฮาเต็มใจเต็มใจที่จะเข้ามา
แต่พอเฮาเข้ามาได้แล้วเฮาได้อยู่มีความสุขแล้วเฮากลับอยากได้นู่นอยากได้นี่เหมือนเขา คนที่เป็นเจ้าบ้านเรามาอาศัยเขาแล้วทำไมต้องเรียกร้องอย่างนั้นมันฟังแล้วมันไม่โอเค
คือเป็นเขาเป็นเจ้าของแผ่นดินเนาะแล้วก็เฮาอยากมีสิทธิเท่าเทียมถึงว่ามันเป็นไปบ่ได้ว่าในมุมมองของบ่าวเต้ยคือกันเพราะว่าเราต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นนะเขาเติบโตใหญ่มาจากพื้นแผ่นดินนี้แค่เขาให้ส่ำนี้เราก็ถือว่าเป็นพระคุณแล้วนะ
แม่น มันโอ้ย แม่น แม่น พื้นแผ่นดินนี่บรรพบุรุษเพิ่นสร้างให้ลูกให้หลานเพิ่น
แม่น
เฮานี่เข้ามาฉกฉวยโอกาสในการทำมาหาเงินหาเงินหาคำส่งพ่อส่งแม่ส่งเอื้อยส่งน้องอยู่บ้านเฮาเนาะ
แม่นๆ
ชีวิตก็สิได้สุขสบายพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเบื้องหลังเฮาก็เพราะฉะนั้นคนลาวเฮาอย่าไปเฮ็ดแบบนั้นเท่านั้นแหละบ่าวแจ๊บก็ขอแบบประมาณนี้นะบ่าวแจ๊บว่าเนาะ
แม่น ส่ำนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นส่ำนี้สำหรับอ้ายนะ
มาทางไอ้ต้นไอ้ต้นอยากฝากหยังบ่เจ้าสุดท้ายนี่
ฝากบอกนะ ฝากบอกแรงงานลาวก็อย่าคิดแบบนั้นเนาะ คือว่าแหละบ่ต้องคิด เฮาเพิ่นให้เฮาส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้น เพิ่นให้เฮาส่ำนี้ก็มันก็ดีกว่าอยู่บ่อนเฮาอยู่ปัจจุบันแต่ก่อนอยู่แล้ว ดีหลายแม่นล่ะวะ
แม่นๆๆ
ถ้าว่ามันบ่ดีนี่บ่ยืนรับทราบรีบซีบไปนี่เด้เมื่อหมดแล้ว
แม่น
ถ้าว่าหม้องนี้บ่ดีนะ
เว้าแหละ
ดีกว่าตอนที่เฮาอยู่แต่ก่อน ถ้าบ่ดีนี่บ่ต้องยืนแบบนี้แหละเมื่อหมดแล้วกลับบ้านหมดแล้วเนาะอันนี้ถือว่าดีบางคนก็คือเคยท้องมาหันแล้วสัมภาษณ์ไอ้ทองเราก็จนส่งลูกชายเพิ่นเรียนปริญญาตรีปี3แหละ
โอ้
มาเฮ็ดงานในประเทศไทยเด้นี่
จากเงินน้ำพักน้ำแรงจากเมืองไทย
จากเงินน้ำพักน้ำแรงจากน้ำเงินจากเมืองไทยแหละจากเงิน
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละเนาะ
ที่ได้มา
จากพื้นแผ่นดินไทยนี่แหละ
ที่มาเพิ่งบุญบารมีของเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นอยู่เฮาเอาแฮงแลกเงินแต่ว่าถ้าบ่มีที่ให้เฮาขายแรงเฮาสิเอาเงินมาไสเฮาต้องคิดแบบนี้
แม่นๆๆแม่น
เนาะ บ่แม่นว่าโอ้ยสิทวงบุญคุณ คนไทยควรสำนึกบุญคุณมีตึก
บางทีเฮาตลกคำว่าบุญคุณมีหยังเฮาตลก
มีตึกมีถนนหลายก็เพราะว่าแรงงานต่างด้าวบ่เกี่ยวเนาะบ่เกี่ยว
คิดหยัง เฮาบ่เข้าใจเลยแบบแรงงานบางคนแบบบุญคุณงงขนาด
แปลว่าเฮานี่เป็นหนี้บุญคุณเพิ่นหั้นเนาะเฮาเป็นหนี้บุญคุณประเทศไทย
สำหรับไอ้โบเด้บัดนี้
สุดท้ายนี้ครับถือว่ายังไงทั้งสามคนขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยเนาะขอบคุณนะขอบคุณ
แม่ ขอบคุณหลายๆพื้นแผ่นดินไทยเนาะ เอ้า
กับให้ไอ้ต้นก่อนว่าไอ้ต้น
ขอบคุณพื้นแผ่นดินไทย
ขอบคุณพื้นแผ่นดินไทยเนาะที่ให้หลายๆคนเนาะบางคนก็ได้เมียก็เพราะพื้นแผ่นดินไทยบางคนมีชีวิตที่ดีก็เพราะพื้นแผ่นดินไทยบางคนพ่อแม่ป่วยอยู่ก็ได้เงินบาทจากประเทศไทยฝากมาให้พ่อแม่ก็ยังมีลมหายใจทุกมื้อนี้นี่แหละบ่ต้นก็อยากฝากไว้ขอบคุณหลายๆเนาะ
ส่ำนี้บ่อ้าย
ส่ำนี้สั้นๆเน้นๆ
เอาบ่อ้ายแจ็คเน้นๆ
สำหรับบ่าวแจ๊คคือว่าขอบคุณผืนแผ่นดินไทยและพี่น้องประชาชนไทยที่ มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งพื้นที่ให้บ่าวแจ๊บได้ยืนเนาะ ได้เฮ็ดเวียก ได้มีเวียกเฮ็ดงานทำ ได้เงินส่งบ้าน และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่าวแจ๊บมาตลอดระยะเวลา 24 ปีเนี่ย คนไทยมีน้ำใจต่อคนลาวหลาย บ่าวแจ๊บได้ฮับสิ่งเหล่านั้น บ่าวแจ๊บสิเว้าตลอด ได้ฮับสิ่งเหล่านั้น ขอขอบคุณคนไทยทุกคนและพื้นแผ่นดินไทยที่บ่าวแจ๊บได้อยู่อาศัยเนาะ บ่าวแจ๊บขอขอบคุณจากหัวใจของบ่าวแจ๊บ
ให้อ้ายต้นก่อน ว่าอ้ายต้น
ขอบคุณผืนแผ่นดินไทย
ขอบบุญขอบคุณผืนแผ่นดินไทยเนาะที่ให้หลายๆคนเนาะ บางคนก็ได้เมียก็เพราะผืนแผ่นดินไทย บางคนมีชีวิตที่ดีก็
ขอบคุณผืนแผ่นดินไทยและพี่น้องประชาชนไทยที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งพื้นที่ให้บ่าวแจ๊บได้ยืนเนาะ ได้เฮ็ดเวียก ได้มีเวียกเฮ็ดงานทำ ได้เงินส่งบ้าน และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่บ่าวแจ๊บมาตลอดระยะเวลา 24 ปีเนี่ย คนไทยมีน้ำใจต่อคนลาวหลาย บ่าวแจ๊บได้ฮับสิ่งเหล่านั้น บ่าวแจ๊บสิเว้าตลอด ได้ฮับสิ่งเหล่านั้น บ่าวแจ๊บจะมีพื้นที่หรือบ่พื้นที่ในการสิ่งเหล่านี้ที่จะบอกคนไทย แต่จริงๆแล้วบ่าวแจ๊บบอกกับทุกคนที่รอบข้างบ่าวแจ๊บตลอด บ่าวแจ๊บขอบคุณตั้งแต่วันที่บ่มีบัตรจนวันมีบัตร คนไทยบ่เคยแล้งน้ำใจเนาะ บ่เคยเว้าเสียดสี บ่เคยอันนี้ เพิ่นมีแต่ให้ สิ่งที่เพิ่นให้มีแต่สิ่งสวยงาม บ่าวแจ๊บก็ขอขอบคุณคนไทยทุกคนและพื้นแผ่นดินไทยที่บ่าวแจ๊บได้อยู่อาศัยเนาะ บ่าวแจ๊บขอขอบคุณจากหัวใจของบ่าวแจ๊บเนาะ
ส่ำนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
สำหรับบ่าวเตพลเองก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ ผืนแผ่นดินไทยที่ให้โอกาส ให้ความหวัง ให้เปลี่ยนชีวิตใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตพลเองก็ทั้งพี่ทั้งอ้ายหลายๆคนก็สิอำลาพาจากพี่อำลาพาจากน้อง จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ ก็ขอขอบคุณสถานที่งามๆเนาะอ้ายเนาะ สวนเบญจกิติเนาะพี่น้อง ขอบคุณเมืองไทยที่ให้โอกาสแรงงานลาวหลายๆคน สำหรับมื้อนี้บ่าวเตพลก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีครับ
จบไปแล้วนะคะทุกท่าน โอ้โห ถือว่าแรงงานลาวนะคะ พวกเขารวมตัวกันเพื่อบอกความในใจ ขอบคุณเมืองไทยนั่นเองนะคะทุกท่าน ที่ว่าเมืองไทยให้เวียกเฮ็ดงานทำแก่พวกเขา ซึ่งว่าทุกคนที่อยู่นั้นนะคะ โอ้โห ก็ถือว่าอยู่ได้หลายปีมากเลยนะคะทุกท่าน ไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะคะทุกท่าน โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ที่มีความคิดแบบนี้ น้องสาก็ดีใจแทนแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ และทีนี้พวกเราก็ไปต่อกันที่มุมมองหรือความเห็นของชาวลาวและก็ชาวไทยนะคะทุกท่าน ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พี่น้องชาวลาวรวมตัวมาทำความดี ไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย แค่นี้คนไทยก็ชื่นใจแล้วจ้า แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน พี่น้องลาวที่มาดี เราในฐานะคนไทยก็ยินดีต้อนรับ แต่ไม่ขอต้อนรับคนที่คิดไม่ดี แต่ปากดีต่อประเทศไทย แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ขอขอบใจที่มีทัศนคติที่ดีต่อคนไทย แบบนี้สิเขาเรียกว่าอยู่เป็น พวกที่อยู่ไม่เป็น เดี๋ยวจะโดนกำจัดไปทีละน้อย คนไทยเขาจะไม่กระโตกกระตากเหมือนแม่ค้าหมูแดดเดียวที่เพิ่งโดนอาทิตย์ที่แล้วมา และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ขอแนะนำพี่น้องคนลาวที่ทำงานในประเทศไทย ให้เปิดช่อง YouTube ให้เยอะๆ ให้คนลาวในประเทศลาวที่ไม่ได้มา ได้เห็นความเจริญทุกๆด้าน ความเป็นอยู่ของลาวกับคนไทย เพื่อเปิดวิสัยทัศน์ เพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศลาว ถึงจะช้าแต่ก็ดี ไม่ทำอะไรเลย ถ้าทำอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้เป็นไปได้ยาก เพราะที่ลาวยังมีมนุษย์ถ้ำเหลือน้อยแล้ว แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆ ทัศนคติที่ดีต่อเมืองไทยครับ หากทุกคนที่มาทำงานและปฏิบัติตามกรอบที่กฎหมายไทยกำหนด ไม่เรียกร้องอะไรเกินขอบเขต และไม่ว่าร้ายคนไทย ประเทศไทยแค่นั้น และมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกท่าน ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า การเรียกร้องสิทธิ์ของคนพม่ามันล้ำเส้น เรียกร้องมากกว่าคนไทย เจ้าของประเทศซะอีก มันเกินไป แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของชาวลาวแล้วก็ชาวไทยนะคะ ที่พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ นี้ FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ และท้ายนี้น้องสาก็ขอฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือแดเด้อ ฝาก FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้น้องสาสาวลาวเหนือแดเด้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย